สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Young Story ครับวันนี้เราก็อยู่กับคลิปจากหัวข้อจากซีรีส์ HiGH&LOW The Worst Cross กันต่อนะครับซึ่งสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์คู่บุญของช่อง Young Story เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ใครเก่งกว่าใคร ซึ่งมาในคราวนี้จะหยิบยกตัวละครจากฝั่ง HiGH&LOW The Worst Cross มาวิเคราะห์กันนะครับซึ่งจะขอหยิบยกมาเฉพาะตัวละครที่มีบทบาทเด่นๆเป็นหลัก และรวมถึงมีผลแพ้ชนะที่ชัดเจน และทุกความเห็นหรือระดับแรงในคลิปนี้นั้น มาจากความคิดเห็นของผมเองล้วนๆนะครับและทางผมจะแบ่งระดับความเก่งหรือแข็งแกร่งตามตารางที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้เลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับ
行くぞ船長。
มาว่ากันเริ่มแรกครับผมขอยกตัวละครสายแท็กทีมที่มีบทบาทโผล่มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอย่างชิบะมังและซึจิเป็นตัวตั้งในคลิปนี้ ที่พวกเขานั้นโผล่ออกมามีบทบาทเพียงช่วงต้นเรื่องเท่านั้น ก่อนที่จะโดนพวกเอบาระถล่มยับ
知るかよ。いつも一緒にいるわけじゃねえんだよ。じゃあお前らが死ねや。
ส่วนตัวผมคิดว่าทั้งคู่นั้นน่าจะมีความแข็งแกร่งพอๆกันกับ2พี่น้องไรจินและฟูจินจากฝั่งเอบาระในตอนแรกผมคิดแบบนั้นครับแต่พอไปนึกถึงซีนที่ทั้งสองต้องเจอกับโทโรกิฝั่งของโทโรกิชนะก็จริงนะครับแต่ว่าพี่โทโดของเราก็เหนื่อยหอบเอาการผมก็เลยคิดว่าไรจินและฟูจินนั้นอาจจะแข็งแกร่งกว่าชิบะมังและซึจิไปหนึ่งระดับ โดยต่อเนื่องกันเลยครับกับฝั่งเอบาระอย่างซาเมโอกะที่หมอนี่น่าจะมีพิษสงพอตัวเหมือนกันถึงขั้นที่สามารถคุมไรจินและฟูจินรวมถึงเอบาระได้ผมมีความมั่นใจมากว่าซาเมโอกะนั้นน่าจะเหนือกว่าทั้งสองคนนี้ โดยที่ผมขอฝากเรจิและคานทีเอาไว้กับชิบะมังและซึจิด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าคานทีจะมีบทบาทที่ค่อนข้างเด่นในช่วงท้ายเรื่องแต่ผมมองว่าถ้าเทียบความแข็งแกร่งจริงๆน่าจะไม่พ้นเรจิไปมากเท่าไหร่และก็คงอยู่ในระดับเดียวกันกับทั้งชิบะมังและซึจิ โดยมาว่าถึงระดับที่สูงไปอีกหน่อยนะครับสำหรับฝั่ง Housen เองส่วนตัวผมมองว่าในรอบนี้พลังของแต่ละคนนั้นหนีกันไม่เยอะครับต่างกันที่บทบาทเพียงเท่านั้นโดยโอราจิมะยูเคนน่าจะมีบทบาทเยอะแต่ถ้าวัดสเกลพลังกันจริงๆส่วนตัวผมคิดว่าก็ยังเป็นรองให้กับทางด้านของพี่โทโดอยู่ดีผมก็เลยคิดว่าโอราจิมะน่าจะเก่งกว่าไซเมโอกะไประดับหนึ่งแบบไม่หนีกันมาก และมาว่าถึงคนที่น่าจะเก่งกว่า2คนนี้กันสักหน่อยอย่างซูซูกิเรียวตัวตึงจากเซโนโมงหมอนี่ผมคิดว่าน่าจะแข็งแกร่งกว่าทั้ง2คนที่ว่ามาแน่นอนเหตุผลนั้นก็เพราะว่าการที่เอบาระจะมาอยู่ภายใต้อำนาจของอมะไกนั้นส่วนตัวผมมองว่าทั้ง2สถาบันน่าจะเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วและน่าจะเป็นเรียวนี่เองนะครับที่เป็นตัวนำทัพหลักถล่มเอบาระจนเอบาระต้องยอมมาอยู่ใต้อำนาจซึ่งในส่วนนี้ผมขอยกตัวอย่างในฝั่งของเอบาระมาพิจารณาในการวัดพลังของเรียวนะครับแต่เอาจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะไม่เคยปะทะกันเลยก็ได้ที่เอบาระมาอยู่ภายใต้อำนาจของอมะไกนั้นอาจจะมีเหตุผลอื่นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีนะครับว่าที่เรียวนั้นน่าจะดูทรงแล้วน่าจะแข็งแกร่งกว่าซาเมโอกะจริงๆ โดยคนที่แพ้เรียวนั้นตัวหลักๆเลยก็น่าจะเป็นซึกาสะราชสีห์น้อยของเราที่แพ้ให้กับซูซูกิแบบมีอามะไกเข้ามาแทรกแต่ถึงยังไงยังไงถ้ายื้อไปสักพักซึคาสะก็คงจะแพ้อยู่ดีทำให้ผมมองว่าซึคาสะนั้นน่าจะมีฝีมือพอๆกับโอดาจิมะยูเคนคือน่าจะเก่งกว่าซาเมโอกะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนอามะไกนั้นผมมองว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่น่าจะหนีไปเยอะสักเท่าไหร่เพราะส่วนมากจะใช้ตัวช่วยมาตลอดวัดพลังค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ระดับเดียวกันกับซาเมโอกะเช่นกันคือถ้าหากเจอกับซึกาสะเวอร์ชั่น 100% แล้วก็ไม่น่าจะรอดเช่นกัน และก็มาถึงตาของพี่ Fujio ของเราแน่นอนครับว่าในภาคนี้เป็นภาคที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เขาอย่างแท้จริงโดยผลงานหลักๆเลยก็คือการเอาชนะซูซูกิเรียวลงได้ทำให้แน่นอนว่าเขานั้นต้องแข็งแกร่งกว่าซูซูกิเรียวรวมถึงคนอื่นๆด้วยและมาในภาคนี้ครับผมมีความมั่นใจว่า Fujio สามารถไต่ระดับตัวเองให้มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเทียบเท่ากับโทโดกิได้แล้วโทโดในภาคนี้ไม่ได้อ่อนลงนะครับเขานั้นในฉากการต่อสู้ท้ายเรื่องก็ต้องฝ่าฝูงคีปมาเยอะมากกว่าจะมาถึงโรงยิมการที่เขานั้นยังไม่ล้มนั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเขานั้นยัง top form อยู่เช่นเดิมเพียงแค่ตอนนี้ในเรื่องของความแข็งแกร่งของ Fujio ได้ขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกันกับเขาแล้วและถ้าหากยกการวิเคราะห์ในคลิปใครเก่งกว่าใครในภาค The Worst The Movie มาวิเคราะห์ด้วยนั้นโทโดนั้นน่าจะมีฝีมือเท่ากับซาจิโอะอุเอดะหัวหน้าของ Housen ผมก็เลยมองว่าทั้ง Fujio ซาจิโอะและโทโดกินั้นทั้ง3ณปัจจุบันจนกว่าจะมีการต่อสู้ที่มีผลแพ้ชนะที่ชัดเจนอีกครั้งทั้ง3ในตอนนี้นะครับอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ส่วนราโอนั่นเองที่คำบอกกล่าวที่เคยเล่าขานกันว่าเขานั้นเคยปราบซาจิโอมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนี่อาจจะเป็นเพียงหลักฐานเดียวนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาให้อ้างอิงว่าราโอนั้นแข็งแกร่งมากกว่าทั้ง3คนนี้ โดยจะขอเพิ่มเติมเล็กน้อยกับตัวละครใหม่อย่างมนจิปี 2 แห่ง Housen ที่มาในคราวนี้ก็ฉายแววได้เป็นอย่างดีทำให้ส่วนตัวผมคิดว่าเขานั้นน่าจะมีความแข็งแกร่งในตอนนี้นะครับประมาณไรจินและฟูจินรวมถึงฝั่งของปี 2 ของ Suzuran ด้วยนั่นเองที่มีคามุยและคันสุเกะที่ผมคิดว่าปี 2 ทั้ง 3 คนนั้นไม่ว่าจะเป็นสถาบัน Suzuran หรือว่า Housen นั้นน่าจะมีพลังที่หนีกันไม่มากก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่มีบทบาทหรือว่าฉากการต่อสู้ที่พอสามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งกันมากน้อยแค่ไหน และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆอาจจะมีไม่ถูกใจใครบ้างหรือเห็นต่างในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Young Story นะครับอย่างไรวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และในช่วงท้ายนะครับก็มีแถมกันเล็กน้อยสำหรับการวัดพลังของสายข้อมูลของทั้ง2โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ OYA หรือว่า Housen รวมถึงคามุยด้วยนะครับระหว่างจามุโอะนะครับจากฝั่ง OYA
はいはい。殺しの軍団と呼ばれてる学校がありまして。
และซาบะคังจากฝั่ง Housen
なんだよ。ちなみにですが、そちらの Fujio さん、うちに来る前に Suzuran に乗り込んだそうです。
และคามุยปี2จากฝั่ง Suzuran
ラオ君はいますか？
あんた誰？
เพื่อนๆคิดว่าระหว่าง3คนนี้ที่เป็นสายข้อมูลเหมือนกันเนี่ยส่วนตัวแล้วเพื่อนๆชอบคนไหนหรือว่าฝั่งไหนก็สามารถบอกกล่าวได้ผ่านคอมเมนต์หรือว่าสามารถโหวตผ่านช่องทางชุมชน YouTube ที่เปิดโหวตอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะครับ